สวัสดีค่ะ ขณะนี้ดิฉันยืนรายงานอยู่ที่ซอยที่ดินไทย ถนนเทพารักษ์อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นที่ตั้งของการเคหะแห่งชาติเทพารักษ์สี่ โดยมีเอกชนผู้ร่วมทุนรายหนึ่งเข้ามาร้องกับทางสถานี ในกรณีที่มีข้อพิพาทกับการเคหะแห่งชาติ ก็จะมีป้ายสองป้ายนะคะ ซึ่งติดคู่กันอยู่ ข้อความในป้ายนี้ก็เป็นข้อความที่เกี่ยวถึงเรื่องของความขัดแย้ง และข้อความที่ตรงกันก็คือในเรื่องของเอกสิทธิ์ของที่ดิน ว่าใครเป็นผู้ครอบครองที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับทาง เอกชนผู้ร่วมทุนที่ไม่ได้มาร้องเรียนกับทางสถานีว่าทางเอกชนรายนี้มีความเดือดร้อนอย่างไร
วันนี้พี่รู้สึกพี่ไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะนะเพราะ อยู่ดีวันดีคืนดีพี่ก็ถูกลากรถของพี่ไปต่อหน้าต่อตานะคะซึ่งใช้วิธีการนะคะมีชายฉกรรจ์จะใช้ด้วยการ เอ่อเอารถพี่ไปอย่างเดียวนะคะ โดยไม่แจ้งวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็ ไปต่อหน้าต่อตาเลยนะ คือพี่ไม่มีแรงที่จะไปต่อสู้เขาได้หรอกนะคะวันนั้นพี่ก็คนเดียวนะก็วันนี้พี่ก็จะมา ทวงทรัพย์นะซึ่งเป็นรถของพี่เอ่อเป็นรถหกล้อนะฮะเป็นรถสี่ล้อนะฮะ เป็นทั้งรถหกล้อค่ะรวมกันค่ะนะค่ะเป็นทั้งรถหกล้อแล้วก็รถสี่ล้อซึ่งวันนี้พี่จะมาตามรถคืนนะ
พี่เขาจะเข้าไปถามกับเจ้าหน้าที่การเคหะนะคะว่ารถเนี่ยที่เอาไปอยู่ที่ไหน แล้ววันนี้เราต้องคือเราต้องใช้งานเพราะเราเป็นคือเป็นเราทำมาหากินนะเนาะใช้รถทำมาหากินวันนี้
อืมใช่เราทำมาหากิน
คุณเอารถไปเนี่ยประมาณสิบกว่าคันเนี่ยคุณเอาไปเก็บไว้ที่ไหนวันนี้เราจะขอทรัพย์เราคืน ตอนนี้ก็มีทางพี่คุณพี่เนี่ยแจ้งเอ่อสมสพอบางพลีไว้แล้วในเรื่องของการลักทรัพย์นะคะไปเนี่ยวันนี้ก็เราจะขอทรัพย์คืนเพราะเราต้องใช้รถทุกวันนะคะเพราะว่ารถเราก็ต้องแบบเอาไปค้าขายเนาะใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ใช่เราแจ้ง ค่ะใช่ค่ะใช่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะทางสถานีคะเดี๋ยวเราก็จะต้องเอ่อทางคุณพี่เนี่ยเขาจะเดินไปถามกับทางเจ้าหน้าที่ของการเคหะว่าเอารถเขาไปไหนอะค่ะยังไงก็ลองตามเขาไปดูนะคะ
ได้
เรียนท่านนิดนึงเราจะขออำนาจจากเจ้าหน้าที่รัฐของเขาเลยว่า เขาวันนั้นเขาเป็นพูดเป็นคนพูดเองบอกว่า เอารถเราไปเราต้องให้เขามาตอบ เราจะให้เขามาตอบ
ครับ
เราจะให้เจ้าหน้าที่ไอ้คนที่
อันอันนี้อันนี้สอบถามจากผู้ผู้บังคับบัญชาเนาะผมผมไม่ทราบในส่วนนี้เนาะผมผมตอบไม่ได้ในส่วนนี้เนาะ
คือคือเรียนเรียนเรียนท่านอย่างนี้ค่ะ เรียนท่านอย่างนี้ตอนนี้เราก็นะเราก็ต้องการจะให้เขามารับปากกับเราเลยนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่คุณไม่ได้ลักทรัพย์หรืออะไรนะหรือคุณไม่ได้ฉกชิงวิ่งราวหรือคุณไม่ปล้นเราเนี่ยคุณมาให้คำตอบตรงนี้เลย
อันนี้อันนี้อันนี้นี้ผมตอบไม่ได้เนาะตอบไม่ได้
วันนี้เรา ก็นี่ไงฮะ
ผม
เดี๋ยวจะขอ
ก็ท่านตอบไม่
ตอบไม่ได้
สอบถามเขาอะค่ะว่าเขาจะยังไงอะไรแบบนั้น
ได้เพราะถึงบอกว่า ท่านเชิญเจ้าหน้าที่คนที่ที่เอ่อเอาทรัพย์สินเราไปเราแจ้งความไปแล้ว
ผมผม อ่ะฟังฟังนะครับฟังฟังฟังครับตอนนี้เจ้าที่อยู่เนี่ยก็คือมาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ
คือไม่ไม่เกิดเหตุแต่วันนี้
ครับแค่นั้นนะครับแค่นั้นแค่นั้นฮะ
ให้เขาออกมา แค่นั้นไม่เกิดเหตุแน่นอนแต่ว่า
ผมผมผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปให้ใครมามาให้คำถามมาตอบมานี่ผมผม
ค่ะ เอาอย่างนี้
โอเคงั้นเรา
ผมไม่สามารถที่บังคับเขาได้เนาะ
อย่างนั้นพี่ก็เดินไปถามเขาเลยงั้นพี่
ก็
เนาะ
พี่เจี๊ยบอะเดินไปถามเขา
คือถ้าจะตกลงก็
อันอันนี้นี่มาจาก
เรียนเชิญกันนะพบที่โรงพักก็ได้ครับ
มาจากมาจากหน่วยไหนครับเนี่ยมาจากหน่วยมาจากหน่วย
ใครฮะไม่ใช่จากหน่วยไหนฮะจากผู้เสียหายเลย
ผู้เสียหาย
จากผู้เสียหายโอเค
อันนี้คือผู้เสียหายเลยค่ะ
อย่างนี้นะครับ คือจะถ่ายจะอะไรก็ก็ได้หมดนะ แต่อย่าไปรบกวนสิทธิ์เขาเท่านั้นเอง
ไม่ได้รบกวนสิทธิ์
ค่ะค่ะ
นะครับแค่นั้น
ค่ะคือหมายถึงว่าเราจะ
ค่ะ
ตำรวจพูดแค่นี้
จะขอสอบถามเขานะคะ
เราจะทวงทรัพย์
อ่าครับครับนั้น
อ่า
ขอสอบถามเรื่องทรัพย์อย่างเดียวคือรบกวนไม่รบกวนแน่นอน
นั้นนั้นนั้นเจอนะครับเพราะว่า ตำรวจไม่ไม่ทราบในส่วนนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราเราเราจะเอาทรัพย์เราคืนเพราะว่าทรัพย์เราเนี่ยไม่ใช่น้อยนะฮะรถสิบสิบกว่าคันเนี่ยนะฮะ
อ่า ค่ะ
จอดไว้อยู่เนี่ยเรามีหน้าที่ต้องต้องทวงถามคนที่ทำผิดอะค่ะ
อ่าแล้วตรงนี้สอบถามใครได้มั่งคะ
เออไปแจ้งความเนี่ยแจ้งแจ้งใครบ้างครับ ว่าใครที่เป็น
แจ้งที่โรงพักเลยค่ะ
ที่เป็นจำเลยนะผู้เสียหาย
แจ้งเออ
ไปแจ้งใครบ้าง
อ่าเนี่ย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 มาแล้วคนเนี้ยเนี่ย
เออเหรอ
อ่าคนนี้เลยค่ะ
คนเนี้ยเหรออืม
คนนี้เลยค่ะ ใครเป็นคนสั่งน้องให้มา
ผอครับผอ
อ่าพอพอเป็นคนสั่งใช่ไหม
ผผอของการเคหะนี่เหรอคะ
พี่จะถามผมไม่ได้ผมเป็นผู้ปฏิบัติพี่ต้องไปถามผอครับพี่
ไม่ใช่เออแต่ก็น้องเป็นคนทำไงน้องเป็นคนทำ
ไม่ไม่ค่ะ แล้วตอนนี้ถามใครได้คะในตรงเนี้ยค่ะ
ก็ไปถามผอข้างในครับ
ตรงข้างในข้างในเดี๋ยวจะไปข้างใน
ผออยู่ไหนอะเชิญมาเลย
อยู่ข้างใน
ถามแล้วถามเลย
เพราะพี่ พี่ไม่อยากจะหาว่าเข้าไปพี่ไปรบกวนพี่จะตามทรัพย์พี่คืนแค่นั้นเอง
ไม่หมายถึงผออยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ตอนนี้ทรัพย์พี่จะไปเอาออกมาได้เอาออกมาคืนพี่ไหม
อ้าวผมไม่รู้ผม
แล้วใครสั่งน้องอ่ะ
ผม พี่ก็ไปถามผอพี่มาถามผมได้ไงผมไม่รู้
อ่ะ ใครเป็นคนสั่งน้องอ่ะว่าว่าว่าใครใครเอาของทรัพย์พี่ไปอ่ะ พี่พี่อยากรู้ว่าใครเอาทรัพย์พี่ไป
อ่าผอการเคหะผอการเคหะแห่งชาติครับ
ใครเป็นคนสั่ง อ๋อ ค่ะ
ครับซึ่งเขารับผิดชอบดูแลพื้นที่โครงการนี้นะ
อ่า
ครับ
ตอนนี้ไม่ใช่พี่ถามว่าเขาเป็นคนสั่งให้มาเอาทรัพย์พี่ไปใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น
ไม่เขาเป็นคนสั่งใช่ไหมวันนั้น
เขาไม่ได้สั่งคือเขาลงบันทึกประจำวันทำตามกฎระเบียบเรียบร้อยแล้ว
ไม่ ไม่ใช่เขามาสั่งให้เอาทรัพย์พี่ไปคืออย่างนี้พี่เป็นเป็นเจ้าของทรัพย์พี่เป็นเป็นผู้เสียหาย
พี่ขอขอดูเอกสารหน่อยครับ
พี่แจ้งความไว้แล้วภัทรวดีค่ะพี่บอกเลยพี่ภัทรวดีอภิเด่นนภาลัยนะฮะ
ก็ก็เอาเอกสารมาดูครับ ครับ
วันนี้พี่จะมาถามว่า ใครที่เอาทรัพย์พี่ไปเอ่อเขาแล้ว
ก็ทางกฎหมายครับเขาประสานฝ่ายกฎหมายแล้ว
อ่าไม่แล้วไม่ใช่ แล้วแล้วสั่งพี่แล้วใครจะ
นะครับ พี่ต้องไปประสานทางฝ่ายกฎหมายนะครับ
ไม่ใช่แล้วใครจะเป็นคนเอาทรัพย์มาคือเออเอาพี่หรือจะไม่คืน
คืนครับคืนแต่ว่าคุณต้องแสดงเอกสารมาให้ถูกต้องนะ
ไม่หรือว่าคืนไม่คืน ไม่ใช่ พี่พี่เป็นเจ้าของว่าคุณมาเอาทรัพย์พี่ไปอ่ะแล้วพี่มาบอกให้พี่แสดงไม่เอาไปแน่คุณหนึ่งในนั้น
ผมไม่ได้เอาไป
วันนั้นแล้วพี่
ผมไม่ได้เอาไปคือคำสั่งเข้ามาจากเจ้าหน้าที่
แล้วพี่ก็สามารถจับ พี่ก็สามารถ
ให้เอารถไปเก็บไว้หลังโครงการเนี่ยเพื่อเจรจากัน
ไม่วันนั้นคุณไม่พูดอย่างเงี้ยว่าเจรจาคุณฉกไปเลยต่อหน้าเนี่ย
ไม่พูดได้ยังไงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เป็นยืนเป็นพยานอยู่เจ๊
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะคุณไม่ไม่ทราบว่าคุณจะคืนหรือไม่คืนคุณคุณต้องเอาทรัพย์มาคืนตกลง
เอ้า ทำไมคุณมาพูดแบบนี้ อ้าวคุณก็ไปเอาหลักฐานมาสิครับ
คุณไปเอาคุณไปเอาผอที่เขารับผิดชอบมาเถอะฮะว่าว่าเขาเขาคืนทรัพย์เขาจะคืนทรัพย์พี่เมื่อไหร่
ได้ได้มีปัญหาหรอกตรงเนี้ย
แล้วเอาทรัพย์พี่ไปยังไง
แต่ว่าถ้าคืนกันแล้วเนี่ยก็ไปคุยกันเรื่องกฎหมายว่าห้ามมาจอดในพื้นที่ของเคหะซึ่งมีหลังโฉนดของเคหะเนี่ย ก็เดี๋ยวท่านผอก็จะมา
ก็ไม่ทราบอันนี้อันนี้ไม่เรื่องที่ไม่รู้แต่ตอนนี้เรื่องทรัพย์คุณเอาทรัพย์พี่ไป
มาชี้แจงให้ฟังนะครับ
พี่บอกแล้วว่าอย่าเอาทรัพย์พี่ไปแล้วคุณเอาทรัพย์พี่ไป
ผมไม่ได้ ในทรัพย์พี่ขอดูเอกสารเรื่องของทรัพย์พี่ดิครับก็ไปเอามาดูครับเชิญเชิญไปเอามาดูครับ
คุณเอาทรัพย์พี่มีสิ คืออย่างนี้ วันนี้พี่มาทวงอย่างเงี้ย
ไว้ถ่ายภาพไว้พี่
พี่พี่มีแน่นอน
ถ่ายภาพไว้นะ
พี่มีแน่นอน
มัน บุกรุกเนี่ยบุกรุกแบบเนี้ย
พี่มีแน่นอนไม่ ฮะ
บุกก็เชิญไปเอามาครับไปเอามา
พี่มีพี่มีนะ พี่เป็นผู้เสียหายถ้าวันนี้พี่ไม่เข้ามาถามอย่างเงี้ยแล้วแล้วแล้วพี่จะรู้ได้ไง
ก็สอบถามก็สอบถามได้ครับ
อ่า พี่เป็นผู้เสียหายนี่ไงว่าว่าเราบุกรุกเลยนะเอาทรัพย์เราไปยังว่าเราบุกรุกนะอ่านี่ไงที่ยังบอก
นี่มันเป็นพื้นที่ของเคหะไงครับ
วันนั้น วันนั้นพี่ก็เห็นต่อหน้าต่อตานะว่าว่าคุณน่ะเอาทรัพย์พี่ไป แล้วคุณก็กันเป็นชายฉกรรจ์เลยกันมาตั้งหลายคนไม่ให้พี่ไปดูทรัพย์อ่ะอย่างเงี้ย คุณก็คิดเอาแล้วกัน
ไม่มีการไม่มีการนี่นี่เขาไปดูเนี่ยเขาไปดูหมดแล้วเนี่ยเขาไปดูหมดแล้วเนี่ย
ผอ. ตกลงผอ ผอผอโครงการเป็นคนสั่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ผอโครงการนะโอเคผอ
ใช่ครับ อ่าครับเชิญไปคุยกับ
ผอโครงการเป็นคนสั่ง
กับผู้ใหญ่คุยกัน
นะแล้วก็นะ
ทางกฎหมายนู่นครับ
จะคืนทรัพย์พี่ยังไงพี่จะถามวันนี้พี่จะมาทวง
อ่าก็เดี๋ยวไปเจรจากันไงครับ
ไม่เจรจาพี่ถามว่าจะทวงทรัพย์พี่คืนยังไงไม่ให้เจรจาทรัพย์ของพี่ทำไมต้องเจรจา
อ่าเดี๋ยวจะให้ทางผอเนี่ยเขาเจรจา
ทรัพย์ของทรัพย์สินน่ะมันของพี่ทำไมต้องเจรจา
เอาก็ต้องมีการเจรจาครับเพราะว่าคุณอยู่ๆคุณมาไม่มีเอกสารมาแสดงอะไรเนี่ยเขาจะรู้เป็นทรัพย์ของคุณไหม
ต้องคืนสิ ใช่ไหม คืนไหมล่ะ
เรื่องรถเนี่ยผมเก็บมาไว้ให้อย่างดีไม่มีเสียหายรถที่จอดเสียอยู่ข้างทางนี้นะครับ
เราไม่รู้แหละแล้วแล้วคุณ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 รักเปล่า
ไม่ได้ลัก
คุณเอาไปเปล่าเอาไม่รักเอามาคืนวันไหน
อันนี้ก็ต้องเรียนผอของพื้นที่ก่อนนะ ผมทำตามกระบวนการของกฎหมายอยู่แล้วครับ
ไม่รับเอามาคืนนะ คุณมีสิทธิ์อะไรในการมาเอาทรัพย์คนอื่น
ไอ้เรื่องสิทธิ์เนี่ยเขาเขาไปแจ้ง
ต้องถามว่าคุณมีสิทธิ์อะไรในการมาเอาทรัพย์คนอื่น
เขาไปแจ้งเขาไปแจ้งหมดแล้ว
คุณมีสิทธิ์อะไรมาเอาทรัพย์คนอื่น แค่นั้นน่ะคุณมีสิทธิ์อะไรมาใช้วิธีการป่าเถื่อนเอารถมาลากมาขโมยของเราไป
ไม่มีป่าเถื่อนครับผมเขามีหนังสือมีเอกสาร
ไม่ป่าเถื่อนได้ไงวัน
จากทุกอย่างครับ
วันนั้นคุณไม่ใช่อย่างนี้วันนั้นนะจ๊ะคุณมีสิทธิ์อะไรมาลากรถเราไปมาเอารถเราไปมาเอาทรัพย์สินเราไปนะซึ่งมันเป็นของเรานะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่หรอกครับ
ถ้าเราจะทำหรืออะไรเราต้องไปคุณมาลากเนี่ยโดยที่เราไม่ได้ยินยอมเนี่ยอย่างเงี้ยคืออะไร คุณตอบ
ไม่ยินยอมได้ยังไง
เราไม่ยินยอม
เจ๊ไม่ยินยอมได้ยังไง ก็เขามีหนังสือมีเอกสารมาให้ดูแล้ว ทำไมเจ๊พูดอย่างนี้
เราไม่เราไม่ได้ยินยอมไงเขาก็เป็นใครไงใครสั่งมาใครเป็นคนสั่งมา
ก็ผมก็บอกแล้วว่าผอของเคหะครับ
ใครเป็นคนสั่งมาอ่าผอการเคหะนะ
ใช่
อ่าผอการเคหะเป็นคนสั่ง
ครับรับทราบแล้วนะแล้วก็ไปเจรจากันครับ
ผอการเคหะนะฮะ
พื้นที่นี้เขากำลังพัฒนาอยู่ครับอย่ามาก่อความวุ่นวายนะครับ
เป็นคนสั่ง แล้ววันนี้วันวันนี้ก็คาดว่าน่าจะผอ
ขอเชิญนักข่าวด้วยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ผอก็น่าจะมานะคะ
ขอเชิญนักข่าวออกไปด้วยครับ
นะ
นะ
วันนี้ผอก็ผอก็น่าจะมานะ
พอครับพอ